ไป หนึ่ง สอง สาม ไปทางไหน
บ่อหารครับ 10000 ครับ 10 คน คนละ 1,000 ครับ คุยกัน
จับฉลากเบอร์ 2 เลยครับเด้อ ผมได้เบอร์ 2 ผมอยู่นี่เด้อ
โอ้ย ตังจับบ่ได้ เร็วๆ ตังมา
ต้องเอาตังมาก่อน เจ้าเบอร์ 6
พร้อมยัง หนึ่ง สอง โอ้ ปู ไปแล้ว ปากแรก ปากแรกไปแล้ว โอ้ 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 เออ เออ นวลจันทร์ นวลจันทร์บ่
ปลาจีน
ปลาจีน เอาแล้ว กระโดดเต็มเลย ฟังนั่น เอา จับยังไงบ้านบ่แตกแล้ว เซียนยา
มันหมุน มันแข็ง
ไปแล้วครับ ไปแล้ว อ้าว เปิดแรกว่าไง แหแดง แหแดง เอาของไม่ซ้ำ อ้าว ตะบัวมาแล้ว เปิดแรก เอา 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 เออ ปลายังหางเฮืองจาระเม็ดตัวแรก พ่อใหญ่บัวขึ้นก้อนหมู่
ต่อยหยังกูบ่ดึง
เอาใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ พ่อใหญ่แหละ บึก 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 เอา บึกสอง เอา ไอ้ยาเจ้าท่านห้าวติ อ้าว มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า 10 เอา เอา ขึ้นแล้ว คนเดียวเด้อ เพิ่นกับคนเดียวคือกัน เดียวต่อเดียวนะจ๊ะ เอา อยู่ในรถติ ไอ้ยาเจ้าต้องหว่านแหหน่อย เจ้าบ่ แหใหญ่บ่ผ่านหนัก เซียนยา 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 ผักกะยาครับ
ผักกะยา สกุลยาไก่ย่าง
เออ ยาไก่ย่างครับ
มา ตำตึมๆ แล้ววันนี้
ห้าวซาๆ มาแล้ว เซียนยา ครับ อ้าว ใครได้ปลาเหลืองขอคืนนะจ๊ะ
โอ้ ตอนมุดหาคือบ่เห็นงา
บ่เห็น นี่เหลืองานี่มันหักลงนี่
งานี่เจ้ วิ่งแหถึกนี่พอดี
อ้าว ขึ้นมาแล้ว
ลงปัดใหม่แล้วครับ
เออ สิบบัดนี้ ปลดบัดนี้ เจ้าคือบ่มาวางปลดเทิงพี่ พี่แหม เฮ็ดห่านไว้ถ้าปลดปลาอย่างดี แต่บ่ปลด อ้าว อีสบมาอีกแล้วจ้า
ค่อยๆ ย่างซอยกัน ใส่หัวนะผู้ช่วย ปลามันอยู่นำปลาเขา มันหมด มึงจะเพิ่งบอกครับนี่นะห่วย
เอ้า ลงแล้ว เอา เซียนคิม เซียนคิม น้องเตือนว่าไง เอาจารย์เตี้ยมานั่งบังกล้องแล้วบัดนี้ ปวดอะ เอา เซียนคิมน้องเตือนนะว่าไง เอา เอา ปากได้ไหมเนาะ ตั้งใจ ตั้งใจเนี่ย
ถ้ามีปากขึ้นนะปาก
ทีมงานหาศอก ทีมงานหาศอก หาศอกนี่คุณ
หาใครตัวคนน่ะ
ต้องเอาปลานั่นออก เดี๋ยวเก็บออกให้ เอ้า ขึ้นไปแล้ว อึบ อึบ ปลาจีน ยัง ห้ามไม่ได้สายใส่ใด เอ้ย ยกเบิ่งแหน่ จาระเม็ดใหญ่น่ะ โอ้ 8 โล
เอาสามตัวเลย
ดอกเดียวสามเลยทีนั่น บอกมาทั้งพี่นำแหน่ ได้ถ่ายใกล้ๆ
ยกโชว์หน่อย ไปอยู่กองกันอยู่ตรงนั้นแหละ
แล่นมาพี่เด้อป่าเอ้ย ใกล้ๆ เนี่ย กดจังไหนวะ กดแล้วกด.
ได้สาม เอา ขึ้นแล้วสาม สามบวกครับสามบวก จักโตจักโตจักแต้ม สามแต้มรุ่นเดียวเบิดเลย ได้สามครับเอาแล้วขึ้นอีกแล้วสามแต้มแต้มที่สองผ่านไป แต้มสามบัดนี้แต้มสาม โอ้ดับยางยาวอ่ะ
บาดโอ้ยฟอกเว้ย
โอ้ อีกแล้วตัวหนึ่งอ่ะ สามแต้มครับสามแต้ม ว่านกขุมคือว่านกไก่นาเนาะบัดนี้
ทำนกไก่นามีจริง
เอาจระเม็ดไปอยู่ตะพุ่นแต่บาทนี่ ได้อีกยังได้อีกยังจระเม็ดนั่น
อยู่ทางฟังพัน
ใส่สามมาอีกแล้ว
นี่ก็บ่มี
สี่แต้มแล้วผู้เดียวอ่ะ เอาคอยตั้งกล้องไว้เจ้าผู้เดียวเลยเอา ในกาบปุกดังให้มัน
หลังเรียบเนาะ เขาก็บอกคุณเยอะไปแล้ว เปล่า
เอาจระเม็ดถือกอยู่ผู้เดียวอีเลีย
มันแบบไหนเนี่ยเจ้าเนี่ย โอ้ย
อยู่แต่หมองเดียวจระเม็ดนะ
มันเป็นสั้นนะยอน พอเราตรงนี้แหมัน
ใจสวย คนเดียวเลยครับคนเดียวเลย เมาผู้เดียวเลยจระเม็ด ไอ้กดยากขึ้น งาดอกแก้นะ
ยับมาฟังนี่นะ บอกเขาสิ ได้บอกฟัง
บ้าตีไว้ทั้งเทิงตัวเนาะ
ฮะ
ไว้ทั้งเทิงตัวเนาะ อึ๊บโอ้ยแห่ไป จงจอมไว้แหน่บ้านแห่น่ะทั้งนั้นน่ะ เอาพญายบัวเอาพญายบัวก็พญายไหวพญายไหวมีเสียงแล้ว อายะไม่อ่ะ เปิดอีหลีบ่จาระเม็ด 4 5ตัวบ่5 6ตัว5 6ตัวมันจะตัว ตั้งย่างต้องลูกสาวอยู่ทั้งรถ นะ ดอกน้ำฟดอะ ตุ่มตุ่มตุ่มตีนกันเลยดอกนี่
เต็มตีนแหเต็มเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอา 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 คนในน้ำก็อื้อคนทั้งเทิงก็เอาว่าซั่น เอา เอาตุ่มขึ้นจังไดบัดนี้ ทั้งนั้นห้าวกับห้าวพร้อมกันก็ทั้งนี้เด้ <laughs> เออ ไอเอียด อาญะขึ้นมาแล้วนะ กะโหก็มีพันม่วนขึ้นมาเลยบัดนี้ เอาใส่ว่าด่างนั่นเต็มเผา
เอาคือบ่ติด หมดไปโดนเผาอยู่เด้ เห็นบ่เขาเผาบ่
แม่ปวดสุดเลยกะโหตัวนั้นที่ตายเด้นั่น นี่ หักแกนโคโลเลยนั่น ปวดอีกครึ่งชั่วโมงเที่ยงพอดีบ่านี่
ไปก่อน
นะไปเบิ่งป่าทางพุ่นบัด เบิ่งตาป่าพะไยบัวกับป่าพะไยไหวเด้อบัด นี่ป่าพะไยบัวกับพะไยไหวอ่ะ สองคนครับห่างหุ่นส่วนสองคน พูด อันเนี้ย โอ้ พูด พะไยบัว เป็นไงพะไยบัว เอาจาระเม็ดขึ้นในเบื้องเนี่ยนะแม่นเบิดแล้วบุ หนึ่ง จับงามาอีกตันหนึ่ง สอง สาม ไปเบิ่งตัวปลาจาระเม็ดก่อนบาด แหแดง จาระเม็ด เข้าแต่แหแดงเบิดเลย
เดี๋ยวเอาพักแล้ว
โอ้ เบิ่งเด้อบัดนี้ โอ้ พุ้น เปิด แน่นแล้ว เต็มถุงแน่นเลยบัดนี้
ของแท้ ของแท้
ใช่ล่ะ จาระเม็ดใหญ่อะ โอ้ โอ้ นั่น จาระเม็ดใหญ่
จับกล้าครับ
เดี๋ยวเด้อ โอ้ พุ้น จาระเม็ดใหญ่ ฝ่ามือน้อยเลยบัดนี้ นี่ คนหว่าน หมานคัก เต็มถุงแล้ว บ่มีหม่องยัดเลยเนี่ย จักโตแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง จาระเม็ดผู้เดียวแปดตัว เบิดสาแล้ว จาระเม็ด ปล่อยเจ็ดได้แปดแถมหนึ่งติ
เอาหนุนมีคนได้บ่
บ่ บ่มีคนได้จักตัว ไปยี่บัวได้ตัวหนึ่งบ่
เนี่ยเด็กถือสาม เฮ็ดหลังถือสี่
เจ็ด
ก้อนแรกตัวหนึ่ง
เอา เซียนยาพักกะยา เออ อาญะ